ขายสินค้าให้ได้ราคา โดยไม่ต้องแข่งขันเรื่องตัดราคาอีกต่อไป มันมีเทคนิคง่ายๆ สองข้อนี้ค่ะ คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าสินค้าเกษตรเนี่ยค่ะเป็นสินค้าที่หาซื้อได้ทั่วไปที่ไหนที่ไหนเขาก็มีกันทั้งนั้นน่ะแล้วเวลาเราขายอ่ะเราจะไปแข่งหรือไปสู้กับคนอื่นได้ยังไงก็มันเป็นสินค้าที่เหมือนเหมือนกันบางครั้งเวลาที่เราไปเสนอขายอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะโดนตัดราคาเอาเป็นแบบราคาถูกเข้าว่าเพื่อที่จะให้คนมาสนใจแต่จริงๆแล้วนะคะควีนโอจะบอกเลยว่าถ้าเรามัวแต่แข่งเรื่องราคาเนี่ยค่ะเราแข่งกับเขาไม่มีวันจบอ่ะถ้าจะคิดว่าคนต้องการของถูก คนต้องการแบบราคาที่ถูกที่สุดที่ถูกที่สุดเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ คุณลองคิดดูสิคะว่าอย่างตัวคุณเองเนี่ยค่ะเวลาจะซื้อของอะไรบางอย่างเนี่ยค่ะคุณจะเลือกซื้อของที่ถูกที่สุดจริงๆหรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะวันนี้ควีนโอจะมาบอกทุกคนนะคะว่าวิธีการที่เราจะขายสินค้าให้ได้ราคาโดยไม่ต้องแข่งขันเรื่องตัดราคาอีกต่อไป มันมีเทคนิคง่ายๆสองข้อนี้ค่ะ ข้อแรกเลยค่ะ คุณจะต้องทำสินค้าของคุณเนี่ยให้แตกต่างจากคนอื่นๆ อย่างวันนี้ค่ะควีนโอมีตัวอย่างนะคะ น้ำผึ้งค่ะ ที่เอามายกตัวอย่างให้คุณเห็น จริงๆแล้วอ่ะถามว่าคุณภาพที่มันแตกต่างจากของคนอื่นไหม บางทีถ้าเห็นแค่รูปอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะดูไม่แตกต่างนะคะ นั่นหมายความว่าคุณจะต้องให้ข้อมูลให้ความสำคัญกับลูกค้าว่าจะมีวิธีไหนที่ทำให้ลูกค้าเขารู้สึกว่ามันแตกต่าง ถ้าเกิดเป็นน้ำผึ้งเดือนห้าจะเป็นน้ำผึ้งที่มีคุณภาพดีที่สุด เพราะว่ามันจะเป็นน้ำผึ้งที่ ผึ้งเก็บในฤดูร้อนผสมเกสรซึ่ง น้ำหวานเนี่ยมันจะหายาก ถ้าคุณสามารถที่จะขายน้ำผึ้งเดือนห้าโดยให้เขารู้ว่าเนี่ยน้ำผึ้งเดือนห้ามันดีกว่าเดือนอื่นยังไง หรือว่าถ้าคุณขายมังคุดแล้วคุณให้ความมั่นใจกับเขาว่าเวลาเปิดออกมาแล้วมันจะขาวทุกลูก เวลาคุณขายทุเรียน คุณเคลมได้ว่า ทุเรียนของคุณเนื้อมันจะแห้ง คือทำยังไงก็ได้อะค่ะให้ลูกค้าเขารู้สึกว่าสินค้าของคุณน่ะแตกต่างจากของคนอื่น แล้วถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าสินค้าของคุณน่ะมันก็ไม่ได้ดูแตกต่างมากนะ สิ่งสำคัญเลยที่จะทำให้แตกต่างนั่นก็คือเรื่องของการบริการค่ะสมมติว่าเรามีน้ำผึ้งเนี้ยค่ะ แล้วลูกค้าต้องการซื้อ เขาไปเปรียบเทียบราคา เขาไปเปรียบเทียบคุณภาพ ไปเปรียบเทียบแหล่งผลิตก็ที่เดียวกัน แล้ว เอ่อ เขารู้สึกว่าเอออาจจะไม่ได้ต่างมากราคาก็ใกล้เคียงกัน แต่ถ้าเกิดว่าคุณสามารถให้บริการที่ดีกว่า อย่างเช่น ให้ข้อมูลมากกว่า จัดส่งได้ถึงบ้านลูกค้าตามกำหนด ดูแลเรื่องบริการหลังการขาย ระหว่างทางเนี่ยค่ะ คุณอาจจะเจอปัญหาหรืออาจจะให้ข้อมูลไปว่าวิธีการดูว่าน้ำผึ้งอันไหนเป็นน้ำผึ้งแท้ อันไหนเป็นน้ำผึ้งปลอม เนี่ยแหละค่ะ จะทำให้ลูกค้าเขาประทับใจ แล้วเขาจะรู้สึกว่าเราอะแตกต่าง ซึ่งบางทีเนี่ยคำว่าแตกต่างมันไม่จำเป็นว่าจะต้องแตกต่างจากสินค้าเองนะคะ ถ้าเกิดว่าแตกต่างจากสินค้าได้ อันนั้นแน่นอนคุณขายได้ราคาดีกว่าของคนอื่นแน่ แต่ถ้าเกิดว่าสินค้าที่คุณคิดว่าเออมันก็ไม่ได้ต่างมากจนเกินไป ก็ลองหาวิธีการบริการลูกค้าดูนะคะ เวลาที่คนเราได้รับการบริการที่ดีอะค่ะ เขาจะประทับใจ อย่างเช่นสมมติว่าถ้าควีนโอนั่งอยู่ในบรรยากาศสวนนะคะ แล้วสามารถที่จะพาทุกคนมาเยี่ยมชมสวน พามาให้ทุกคนรู้สึกถึงบรรยากาศเลยว่าเออมันเก็บสดจากต้น มันเป็นแบบนี้นะ แล้วข้างหลังเป็นภูเขา ข้างหน้าเป็นแม่น้ำ แล้วต้นไม้ที่เราปลูกผลไม้ที่เราปลูกอ่ะมันได้รับการดูแลอย่างดี เนี่ยแหละค่ะ จะทำให้เขารู้สึกว่าเออมันแตกต่างจริงๆ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะ ข้อสองคือให้คุณทำบรรจุภัณฑ์ที่ดูดีดูแพง คุณโอยกตัวอย่างน้ำผึ้งเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าเกิดคุณเห็นเนี่ยว่าส่วนใหญ่เวลาชาวบ้านหรือว่าเกษตรกรที่เขาเก็บน้ำผึ้งมาแล้วเขาขาย เขาก็จะเอามาใส่ขวดเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นขวดที่ทุกคนก็รู้นะคะว่าเป็นขวดอะไร อ่า อันนี้เป็นขวดแรกๆ มันก็ดูธรรมดา อันนี้ขวดที่สอง ซึ่งมันก็จะดูแบบทรงเขาจะดูดีกว่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะติดโลโก้ติดแบรนด์ มันก็จะดูสวยมากขึ้น แล้วที่สำคัญนะคะ น้ำผึ้งเนี่ยค่ะ เวลาเราใช้มัน มัน มัน มันต้องเทใช่ไหมคะ พอเทเนี่ยมันจะควบคุมยาก แต่ถ้าคุณเลือกบรรจุภัณฑ์ที่มันเล็กๆอะค่ะ คล้ายๆขวดซอสมะเขือเทศอะค่ะ คุณบีบออกมามันก็ง่าย เป็นแบบแบบซองก็มีเอาไว้แบบเทนะคะ หรือไม่ก็เป็นแบบหลอดบีบเหมือนหลอดยาสีฟันนะคะ อันนั้นก็จะทำให้เพิ่มมูลค่าได้มากขึ้น เพราะคนใช้เนี่ยค่ะ เขาจะรู้สึกว่ามันสะดวกกับชีวิตเขา แล้วยกตัวอย่างอันนี้เหมือนกันนะคะ น้ำผึ้ง ซึ่งมันเป็นรวงน้ำผึ้ง แต่การที่คุณเอามาใส่เป็นแค่พลาสติกอย่างเดียวเนี่ยค่ะ มันอาจจะดูเฉยๆธรรมดา แต่ถ้าคุณน่ะได้ลองเอาไปใส่ขวดแก้ว ขวดโหล หรือว่าอะไรที่ทำให้มันดูดีดูแพงมากขึ้นน่ะ มันจะเพิ่มราคาได้มากขึ้น คุณเคยสังเกตไหมคะ อย่างประเทศญี่ปุ่นนะคะ เวลาที่เราซื้อของอะไรบางอย่างเนี่ยค่ะ เขาพิถีพิถันกับการห่อมากเลย แพคเกจจิ้งเขากระดาษเขา เอ่อหรือว่าขวดเขาบางทีก็จะมีโบบ้างบางทีสีสันบางทีการพับการใช้ของเขาเนี่ยมันจะแบบหลายหลายชั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเออมันต้องแพงแน่ๆเลยบางทีอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าเออนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมของที่มาจากญี่ปุ่นมันถึงราคาแพงเพราะว่าแพคเกจจิ้งของเขาดูแพงนั่นเองค่ะแล้วข้อสุดท้ายที่ควีนโอจะแถมให้นะคะคือคุณต้องทำแบรนด์ค่ะคุณต้องมีแบรนด์ของตัวเองอย่างน้ำผึ้งอันเนี้ยสมมติว่าคุณทำสวยแล้วล่ะแต่ขายก็ขายธรรมดาคนอื่นไม่มีใครรู้แล้วมันเป็นแบบน้ำผึ้งมาจากไหนคุณต้องติดโลโก้ของคุณหรือว่าเวลาคุณขายคุณเอามาขายหน้าจอขายทางออนไลน์แล้วคุณออกมาสร้างตัวตนว่าคุณมีสวนผึ้งคุณมีแบบสวนทุเรียนพาไปเที่ยวพาไปชมมันจะทำให้คนเขาจดจำได้ว่าอ๋อหน้าอย่างเราเนี่ยค่ะเป็นคนที่ขายน้ำผึ้งเป็นคนที่ขายทุเรียนแล้วเวลาที่เราออกมาให้ความรู้เวลาที่เราแบบเอาข้อมูลบางอย่างมามาพูดให้เขาฟังอะค่ะเขาก็จะเชื่อถือเขาก็จะไว้วางใจและสุดท้ายเนี่ยเวลาที่เขาได้ลองทานแล้วมันอร่อยจริงๆเพราะเราเป็นชาวสวนเป็นเกษตรกรตัวจริงอะของมันสดจริงๆที่เราเอาไปถึงมือเขาเขาก็จะกลับมาซื้อซ้ำและที่สำคัญนะคะถ้าเขาติดใจแล้วอะไม่ว่าราคาเท่าไหร่เขาก็จะยินดีจ่ายและเมื่อนั้นนะคะคุณไม่จำเป็นจะต้องมาแข่งเรื่องราคาอีกต่อไปยังไงก็ลองนำเทคนิคทั้งสามข้อนี้ไปใช้นะคะควีนโอมั่นใจมากๆเลยว่าคุณสามารถที่จะขายของได้ราคาที่สูงขึ้นเพราะเทคนิคพวกนี้ค่ะควีนโอก็ได้ใช้ในการขายของของตัวเองเอาของในสวนตัวเองเนี่ยออกมาขายออนไลน์แล้วเหมือนกันแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ควีนโอ๋ Queen of Fruit ค่ะ